สวัสดีครับ ขอนำคุณผู้ชมมาติดตามชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลรีโว่ไทยลีกครับ เกมที่ True Stadium True Bangkok United เปิดบ้านพบกับหนองบัว พิชญ เอฟซี ครับ วันนี้มีคุณพัฒนาผมเมธและผมจารุวัฒน์พลิบไหวเป็นทีมผู้บรรยายครับ เอาละครับเกมเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ True Bangkok United เป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเกมก่อนครับบุกจากขวาไปซ้าย ลุงรัฐยังไม่ยิงครับให้จักรพันธ์วิ่งมาแล้วปั่นกำแพงบล็อกโอ้โหบอลมันฉลับแต่ว่ายังปัดทิ้งออกมาได้สุชินยังเก็บได้ที่วีระเทพ
ก่อนหน้านี้แหละครับของ ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด จักรพันธ์ไพสุวรรณยิงมาบอลมีฉลับกำแพงนะครับน้ำหนักตัวของสุชินทิ้งมาทางขวามือแล้วโอ้โหแต่ยังพลิกตัวกลับไปชกทิ้งออกไปได้ บอล
ไหลมาลูกนี้สวยมากครับแล้วก็ได้ตวัดยิงโอ้โหอันดริชครับสอดมาดีเลยครับแล้วจะยิงตามน้ำลูกนี้นี่โดนไม่ดีเท่าไหร่ทรูแบงคอกก็ต้องพยายาม ลุยกันขึ้นมาใหม่แล้วเอาละครับแอนดิชมีโอกาสยังไม่เปิดครับแอนดิชย้อนคืนหลังกลับมา ปัทมาเปิดมาได้โขกด้วยโอ้โหติดเซฟโอ้โหเป็น super save เลยครับของสุชิน โอ้โหโฉบมามงดีมากซิปควิช
ครับดูการไหลบอลคืนกลับมาแล้วเปิดเน้นๆเลยครับโขกลูกนี้ได้ทั้งน้ำหนักแล้วก็ทิศทางด้วยนะครับแต่ว่าเป็นสุชินที่เซฟเอาไว้ได้โอ้โห
โยนลูกนี้เล่นบอลบอลโดนแขนหรือเปล่าโอ้โหสุ่มเสี่ยงนะครับนั่นน่ะ
ดูครับบอลนะโดนแขนแต่ว่าเป็นเจตนาหรือเปล่า โอ้โห กางแขนขึ้นมาพอดี นี่ใช้เวลาพิจารณานานพอสมควรเลยครับ
หลังจากดูแล้ว ไม่ให้ครับ นั่นแหละครับ เปิดพุ่งๆมาแตะเปลี่ยนทางมาจังหวะนี้สวยครับ วีรายุทธจังหวะนี้ได้โยนมาตรงกลางอมงชนกันเองโอ้โหยังเข้ามือครับโอ้จังหวะมงพลาดแล้วนะครับไปชนพวก
คือบอลมันไม่ได้เลยตัวของปฏิวัติไปไหนไกลด้วยแหละครับโอ้โหเนี่ยครับเกือบทำเข้าประตูตัวเองยังโชคดีนะครับจังหวะเปิดมาตรงนี้นี่บอลข้ามหัวของเอเวอร์ตันเลยครับ
เล่นกับ พากร จ่ายย้อนหลังเพื่อนไปหน่อยโดนดักได้เอาแต่แถว2ยังเก็บได้หยอดต่อมาสวยมากครับคอราโดเปิดมาแล้วโอ้โหพยายามจะตวัด ผู้สินบอกว่าแม่เป็นเตะจากประตูครับ
เคลียร์กันไม่ขาดครับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดโดนหลุดเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วพยายามจะตวัดมาครับปาโลคอนราโดสุดท้ายโดนประกบติดนะครับมาคาซาเบอร์ทำให้ยิงไม่ถนัดเท่าไหร่แล้วก็เหิน
ลุงรัฐดึงจังหวะก่อนแล้วจักรพันธ์ข้างในมีตัววิ่งพุ่งมาแล้วก็เปิดมาตรงกลางเรียบร้อยไหมโอ้โหเคลียร์จากเส้นอีกทีหนึ่งซัดก็ยังติดบล็อกอยู่
ก่อนหน้านี้ที่ทรูแบงค็อกเกือบได้ประตูขึ้นนำครับ โอ้โหนี่ยิงแบบเน้นๆแล้วครับโดนสกัดทิ้งออกมาจากเส้นพอดีเลยโอ้เหลือเชื่อมากครับคือตรงไหนก็ได้นะครับที่ไม่ใช่ตรงกลางที่โอ้โดนคุมเส้นไว้ตรงนั้นเลยครับโอ้โหนี่กลายเป็น ลิงโบนะครับที่มาสกัดออกจากเส้นพอดี
เพื่อนยังไม่ให้ครับได้อีกทีนึง เล่นกับลุงรัฐ ลุงรัฐจี้เข้าหาแล้วลุงรัฐ1-1เข้าซ้ายแล้วครับลุงรัฐเปิดไหมดึงจังหวะแล้วก็หลอกยิงเลยตรงตัว
ยิงมาลูกนี้เข้ากรอบจริงแล้วครับแต่ว่าน้ำหนักก็ไม่มากพอที่จะผ่านมือของสุชิน
จักรพันธ์ ยัดมาลูกนี้สวยครับ แต่ธีติพันธ์อ้าวยังชิงกันมาได้ธีติพันธ์โอ้โหยังโดนสกัดแล้วบอลสุดท้ายนะไปโดนธีติพันธ์ด้วยครับ โอ้ถ้าเกี่ยวเข้ากลางมาที่ซิปโควิชได้นะโล่งๆแล้วครับแต่ก็ต้องชมครับแนวรับของหนองบัว
คนที่มีโอกาสมากที่สุดนะครับธิติพันธ์พยายามจะบี้เอาบอลคืนกลับมาจากคอเคฟิลิเป้ครับสุดท้ายบอลไปโดนตัวเองออก จ่ายยัดเข้ามาคือจับจังหวะแรกเนี่ยไม่ดีเท่าไหร่นะครับ บอลไม่ได้อยู่
อันดริชเปิดเลยก็โดนมงสกัดออกมาได้ก่อนครับโดยวุฒิชัยก็จบครึ่งเวลาแรกครับทรู แบงค็อก ยูไนเต็ดกับหนองบัวพิชยะยังคง0-0ครับมามูเดช เล่นกับซิปโควิชแทงมาลูกนี้สวยเลยครับเอาเลยครับเอากาซานี่ทะลุมามุมแคบแต่ก็ลองยิงดูเบาไปครับเข้ามือของสุชิน
ไปตรงตัวของสุชินนะครับพยายามจะ speed มาเต็มที่แล้วครับแต่ว่าโดนบีบแล้วมุมมันไม่ได้เปิดด้วยนะครับ มีโดนวิ่งประคองจากสหรัฐนะต้องเร่งยิงแหละครับซึ่งก็ไปตรงตัวของสุชิน
หยอดมาซิปโควิชลูกนี้เอาบอลลงได้แล้วก็เปิดเข้ากลางมามามูดได้ยิงดูโดนเซฟไว้ได้ครับโอ้โหจังหวะนี้ เป็น super save อีกครั้งหนึ่งของสุชิน
แล้วก็เป็นความยอดเยี่ยมของสุชินอีกครั้งนะครับที่ปัดทิ้งเอาไว้ได้นี่ครับโอ้โหบอลย้อนหลังแล้ว ยังพุ่งมาปัดได้ทันครับสุชินเกือบได้ประตูครับได้เปิดเข้ามาแล้วนะครับซิปโควิด
คอราโดล็อกไว้ก่อน คอราโดย้อนคืนกลับมาได้เปิดมาลูกนี้ฮาเบอร์ได้มงด้วยโอ้โหไม่ตรงแต่ว่าบอลฉลับนะครับได้เป็นลูกเตะมุม
นะครับดูจังหวะเปิดเข้ามา ฮาเบอร์เทคตัวขึ้นไปหมง
ธีรพงศ์เปิดโค้งมาน่ากลัวด้วยแล้วได้โขกแล้วบอลกระด้งโลกยิงไม่ได้อีกทีหนึ่งโอ้โหยิงเสาแรกครับ พยายามจะยิงเองครับวุฒิชัยครับ
ครับทั้งที่ไม่โดนใครกดดันแล้วนะครับวุฒิชัย โอ้โหจังหวะหม่งมาของคอเก้ฟิลิเป้นี่บอลมันย้อนหลังของมาคัสฮาเบอร์นะครับทำให้เจ้าตัวนะยิงไม่ถนัดแล้วครับนี่พยายามจะดีดแล้วนะครับโอ้โห จะดีดลูกหลัง
นิติพงศ์ครับแต่ว่าฮอเคฟิลิเป้ครับดักไว้ได้ อุ้ยสไลด์เข้าใส่บุสินปล่อยเล่นต่อไปก่อนครับจังหวะได้เปรียบทะลุขึ้นมาเองเลยครับ อ้าว
อ้าว
อุ้ยอย่างนี้จังหวะธิติพันธ์เหลือครับนั่นน่ะ
อุ้ย
ถ้ามอง
คือไม่ได้เสียบเข้าใส่รอนทินี่โดยตรงนะครับ
ถึงความรุนแรงลูกนี้ มันก็น่าจะโดนเฉียดๆด้วยนะครับ แต่ว่าโอ้โหในมุมผู้ตัดสินนี่ หาครับหลังจากดูแล้วมองหาเจ้านิวก่อนครับ เดือดร้อนคือเจ้านิวครับนั่นแหละครับธิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับโดนครับใบแดงครับไล่ออกครับ
โอ้โห ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ดเหลือแค่10คนแหละครับ
วิ่งอ้อมมาแล้วก็ทุ่มไกลเข้ามาลูกนี้โดนโมงเสร็จไม่ได้ก่อนบอล2ลุงรัดยิงโดนไม่ดีแต่ว่าโล่งๆได้ซัดเรียบร้อยเลยครับโอ้โห 1-0 ธงมาไหมไม่มีธงครับ10 คนของทรูแบงค็อกได้ประตูขึ้นนำจากมามูดเอด
โอ้โหแล้วก็เป็น ดูจังหวะทุ่มไกลเข้ามาของปัทมาอาหารฮอเก้ฟิลิเป้เนี่ยมงทิ้งออกมาแล้วยิงสวนกลับมาตรงนี้ไม่ล้ำเลยครับสำหรับมามูเดต โอ้โหเกี่ยวขวาแล้วรีบยิงด้วยซ้ายนะครับปัดได้แล้วแต่ว่าปัดไม่ออกครับสำหรับสุชินคราวนี้ช่วยไม่ไหวเพราะระยะมันใกล้
ทุ่มย้อนคือหลังกลับมาใหม่ครับ ปาร์คจองอูเปิดโด่งมาน่ากลัวด้วยโขกโอ้โหไม่ตรงครับโอ้เติมขึ้นมาช่วยแล้วครับจังหวะนี้นี่โอเคฟิลิเป้แต่ว่ามงหลุดกรอบไป
คือจังหวะ
เข้าหาก่อนตรงกลางมีซิปโควิชอยู่ไหลมาซิปโควิชจับบอลแรกไม่ดีครับโอ้ยิงไม่ได้ซิปโควิชต้องบังก่อนซิปโควิชย้อนคืนหลังกลับมาใหม่ เล่นกับอัลกาซานี นิติพงศ์ไหลมาลูกนี้เอาละครับปกเกล้าเปิดเข้ากลางจะยิงก็โอ้โหโดนแขนหรือเปล่า ลูกแบบนี้ก็ให้ลำบากเลยครับ โดนแขนจริงนะครับแต่ว่าเป็นจังหวะที่ล้มแล้วก็เนี่ยแหละครับแขนก็อยู่ในลักษณะเป็นธรรมชาติครับ ค่อยๆถ่ายกันขึ้นมาครับวุฒิชัยโยนโด่งมาได้โขกด้วยแล้วโอ้โหไม่เข้าครับอู้ฮอกเก้ฟิลิเป้ครับมงไม่ตรง
โอ้ปฏิวัติคำใหม่ได้แต่เซฟด้วยสายตาไปแล้วนะครับโอ้โหตรงนี้เนี่ยเป็นโอกาสจบที่ใกล้เคียงที่สุดแล้วครับของหนองบัวพิชยะโอ้โหเนี่ยหม่งตรงนี้เนี่ยถ้าเข้ากรอบขึ้นมานี่ทรูแบงค็อกเดือดร้อนเลยนะครับ
ดึงจังหวะรอมีตัวพุ่งแล้วครับให้ไม่ผ่านโอ้โห ปกเกล้าก็รออยู่แต่อ้อมมาลูกนี้เอาแล้วครับมา3คนครับหลังของหนองบัวเหลือ4ดึงจังหวะรอแล้วก็เปิดมาโอ้โหวีระเทพไปหยุดวิ่ง เหมือนดึงตัวเองช้าลงไปจังหวะหนึ่งนะครับสุพรรณมงไม่ดีเท่าไหร่นิติพงศ์โดดอัดทันทีผู้สินดูว่าไม่ได้เปลี่ยนก็มาเป่าให้ครับ นี่ครับผู้สินมาดู VAR หรือเปล่า ลอยมาแล้วก็ ย่ำไปแบบนี้โอ้โห หาก่อนครับอยู่ไหนหลังจากดูแล้ว มาครับใบอะไรโอ้โหยัง ยกเลิกใบเหลืองครับนั่นแหละครับโดนไล่ออกครับ เนี่ยครับอธิบายให้อดิศักดิ์ทราบครับโอ้ ลิงโบให้สั้นๆมาก่อนชูดิวาน โยกหนีคนแรกมายิงลูกนี้โอ้โหไม่ตรงครับโอ้ได้ลุ้นเลยนะครับแต่ว่าบอลมัน ถากเสาไกลไป
ซึ่งปฏิวัติเนี่ยน่าจะโดนบัง เนี่ยตรงเนี้ยโอ้โหน่าจะโดนบังจริงๆแล้วครับ แต่ว่ายิงไม่เข้ากรอบไปเองจังหวะจะโยกหนีมาครับของจุนิวานสุดท้ายได้กดด้วยขวา
ครับผู้ตัดสินเป่าจบเกมครับโอ้ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับเก็บ3คะแนนครับเฉือนเอาชนะหนองบัวพิชญ FC ไป1-0ครับ